สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีวันจันทร์ที่ 10 มิถุนายน 2567 นะครับ 1 เดือนเต็มๆแล้วนะครับ ที่ไม่ได้ทำคลิปให้พี่น้องชมนะครับ ตั้งแต่สงกรานต์ มายังไม่ได้ทำสักคลิปเลยนะวันนี้ผมมีบุญมาฝากพี่น้องนะครับ จะชวนพี่น้องไปทำบุญ ไปดูว่าทางวัดเขาทำบุญอะไรตอนนี้นะครับไปดูกันเลยนะครับ <laughs> ไปดูกันนะครับ ตอนนี้ทางวัดมีการบูรณะลานด้านหน้าหลวงพ่อทวดนะครับ บูรณะใหม่ปูกระเบื้องใหม่ หรือทรายล้างออก ตอนนี้ช่างกำลังปูกระเบื้องไปได้สักอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ อยากบอกบุญพี่น้อง FC นะครับ หากท่านใดที่จะร่วมทำบุญนะครับ โอนเงินเข้าบัญชีหลวงพ่อได้เลยนะครับ ตามกำลังศรัทธา หรือจะมาที่วัดก็ได้ มาเขียนกระเบื้องทำบุญกระเบื้องนะครับ นี่ขอเชิญร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพคืนกระเบื้องรอบพระอุโบสถวัดห้วยมงคลจำนวน 949 ตารางเมตรนะครับ ตารางเมตรละ 1,200 บาท อันนี้คือค่ารับเหมานะครับ ค่ารับเหมาตารางเมตรละ 1,200 บาท
เดี๋ยวจะใส่สลับกันเพราะฉะนั้นไม่ต้องถอด แต่วันนี้ก็ถือว่าวันจันทร์สบายคนน้อยครับเมื่อวานคนเยอะมากเสาร์อาทิตย์นี่สบายสบายครับไหว้พระด้านบนกันเสร็จรองเท้าสวมขึ้นไปลงบันไดหลังเลยครับวังมัจฉาเลี้ยงปลาให้อาหารปลานะครับ ไปเดินเล่นด้านหลังครับ ขอพรในไข่ด้านหน้า ขอพรท้าวเวสเชิญด้านหน้าครับ ผมผ้าหลวงปู่ทวดเชิญแล้วเดี๋ยวบุญใหญ่อย่าลืมนะครับ แล้วก็บุญใหญ่อยากแนะนำทุกคนไอ้นั่นสะเดาะเคราะห์ต่ออายุเขียนชื่อเราแล้วคนมีชีวิตคนตายไม่ต้องต่ออายุก็เรียกว่าซื้อให้คนอื่นใช้ก่อนลงศพเราไว้นานๆค่อยใช้กัน แต่อยากแนะนำพี่นนแผ่นกระเบื้องไงครับซื้อกระเบื้องบาท2 บาทไม่เป็นไรมีโอกาสมาร่วมเป็นเจ้าภาพซื้อกระเบื้องปูลานหลวงปู่ทวดครับลานนี้ครับเขาจะปูใหม่บูรณะใหม่2 ล้านกว่าแต่ทุกคนมาเป็นเจ้าภาพกระเบื้องนี้ตามกำลังศรัทธา1 บาทไม่เป็นไรเขียนได้ทุกคนเนี่ยลานนี้ครับลานใหญ่ที่เรายืนเนี่ยมันจะเสร็จเดือนสิงหาครับนี่ถ้ามาหลังเดือนสิงหาลานนี้จะสวยแบบนี้ครับนี่ลานใหญ่สวยแบบนี้นั่นช่างดูได้ครับนั่นเขาปูล็อกลานก่อนครับแต่เสร็จทั้งลานจะสวยแบบนี้ครับ ถ้าให้ชัวร์เขียนด้านนี้ไว้ก่อนเนี่ยที่เขาหงายไว้นี่แหละครับ กี่บาทไม่เป็นไร เขียนเลยลูกเขียนได้ ได้ปูลานหลวงปู่ทวดเนี่ยลานนี้จะสวยแบบนี้ลานใหญ่ที่เรายืนเนี่ยแต่นี่ขอปูล็อกกลางก่อนขอปูทีละล็อกพอเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้สัญญาเสร็จเดือนสิงหาครับตารางเมตรละ 1,200 พอเขียนเสร็จอธิษฐานให้สุขภาพแข็งแรงชีวิตครอบครัวสวยงามมั่นคงอย่างนี้เพราะลานนี้เสร็จเดือนสิงหาลานใหญ่เนี่ยมันจะอยู่คู่วัดไป ไม่รู้20 ปี 30 ปีเราไม่รู้ไม่มีเช่าเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านคลุกรักให้คนรักให้แคล้วคลาด เป็นเนื้อว่านฝังเม็ดข้าวสารหินปลุกเสกไว้เสา5 ปี 55ถ้าทำบุญ100นะครับรับของดีเนื้อว่านคลุกรักฝังเม็ดข้าวสารหิน เงินทุกบาทส่วนนี้หยอดตู้ครับ กี่บาทก็ได้1 บาทก็ได้ แต่ถ้า100 200มีพระให้แค่นั้นเองแต่เงินทุกบาทหยอดตู้บางคนร่วม12,000 20,000ก็มี ทุกบาทหยอดตู้ให้สบายใจเพราะเงินส่วนนี้ได้ปูลานหลวงปู่ทวดครับ นี่ครับเนื้อว่านทุกรัก100ถ้า200จะได้เป็นเหรียญครับหลวงปู่ทวดหลังยันก่อเพชรครับไม่มีเช่าครับ เนี่ยคำว่ายันก่อเพชรมันสุดยอดเองยันของหลวงพ่อฤาษีลิงดำเขา
สำหรับพี่น้อง FC นะครับที่ไม่มีโอกาสได้มาทางวัดนะครับอยากจะร่วมทำบุญปูกระเบื้องนะครับโอนเงินเข้าบัญชีหลวงพ่อได้เลยนะครับแล้วก็ส่งสลิปมา แจ้งความประสงค์มาทางไลน์วัดนะครับ ด้านข้างปูเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือด้านหน้านะครับเหลือด้านหน้าแล้วก็บันได